คุณจะเชื่อไหมครับว่าแค่ภรรยาสั่งให้สามีซื้อมะนาว 12 ลูก แต่เขากลับซื้อมาแค่ 3 ลูก มันจะทำให้ทั้งคู่นั้นเลิกกันได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของคู่รักที่หวานชื่นในตอนแรกครับ แล้วมันก็จืดจางลงเมื่อเวลาผ่านไป ฝ่ายชายเนี่ยก็คิดนะครับว่าตัวเองเนี่ยตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวดีอยู่แล้ว แต่ฝ่ายหญิงกลับคิดว่าเขาไม่ใส่ใจความรู้สึกของเธอเลยครับ มันก็เลยทำให้ทั้งคู่นั้นตกลงว่าจะแยกกันอยู่สักพัก โดยที่ฝ่ายหญิงเนี่ยก็ทำทุกวิถีทางนะครับ ให้ผู้ชายเนี่ยหึง และจะได้กลับมาคิดถึงเธอ ส่วนฝ่ายชายเนี่ยก็ลั้นลาใช้ชีวิตคนเดียวอย่างมีความสุข สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่า ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง The Break Up เตียงหักแต่รักไม่เลิก หนังได้เริ่มมาที่แกรี่แล้วก็บุ๊กนะครับ พระเอกกับนางเอกของเรานี่เอง ทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่รักกัน โดยพระเอกก็ได้เจอนางเอกครั้งแรกนะครับที่การแข่งขันเบสบอล พระเอกเมื่อได้เห็นหน้านางเอกครั้งแรกก็ตกหลุมรักทันทีครับ แต่ว่าในตอนนั้นนางเอกก็มีแฟนอยู่แล้ว ซึ่งพระเอกของเราก็ไม่ยอมลดความพยายามครับ เขาพยายามชวนนางเอกเนี่ยคุยไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ได้รู้จักกัน และก็คบกันในที่สุดจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ซื้อคอนโดด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ พระเอกของเราก็มีอาชีพเป็นไกด์พาเที่ยวรอบเมือง ซึ่งก็เป็นบริษัทที่เขาร่วมทำกับพี่น้องอีก2คน แล้วพระเอกก็มีความสามารถในการพูดมากๆครับ เขานั้นก็เลยได้รับความนิยมจากกลุ่มนักท่องเที่ยว ส่วนนางเอกนั้นก็เป็นคนดูแลแกลเลอรี่นะครับ คอยขายงานศิลปะ และอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยพวกเขาก็ได้เชิญครอบครัวทั้งสองฝ่ายมากินมื้อเย็นร่วมกัน และหลังจากที่พระเอกนั้นเลิกงาน เขาก็กลับมาที่คอนโดแล้วก็ยื่นมะนาวที่นางเอกฝากซื้อเนี่ยให้กับเธอ แล้วนางเอกเนี่ยก็เห็นนะครับว่าพระเอกซื้อมะนาวมาแค่3ลูก แต่ว่าจริงๆแล้วเธอฝากซื้อทั้งหมด12ลูก เพราะว่าเธอต้องการนำมาจัดวางประดับไว้ตรงกลางโต๊ะด้วย พระเอกก็เลยสงสัยนะครับว่าจะซื้อมาทำไมตั้ง12 มันแค่มะนาวตั้งโชว์ ไม่ได้ซื้อมากิน เขานั้นก็เลยซื้อมาแค่3ลูก ทำเอานางเอกของเราเนี่ยโมโหมากครับ แล้วก็พานไปถึงเรื่องของเขาที่กลับมาแล้วก็เอาแต่นั่งดูทีวี ไม่ยอมมาช่วยเธอจัดโต๊ะ และก็ไม่ยอมไปอาบน้ำด้วย พระเอกก็เลยบอกนะครับว่าเขาใช้เวลาอาบน้ำแค่แป๊บเดียว ยังไงก็ทันอยู่แล้ว ซึ่งยังไม่ทันจะพูดจบดีเลยครับ มันก็มีเสียงกริ่งเนี่ยดังขึ้นที่หน้าห้อง แล้วญาติๆของพวกเขาก็มากัน นางเอกก็บอกให้พระเอกนั้นไปรับญาติให้ก่อน แต่เขาเนี่ยก็ดันชิ่งไปอาบน้ำซะอย่างนั้น ทำเอานางเอกของเราเนี่ยหงุดหงิดสุดๆไปเลยครับจากนั้นเมื่อญาติทุกคนมาถึงนะครับก็ได้นั่งกินข้าวพร้อมกัน แต่พระเอกกับนางเอกก็ยังทะเลาะกันอยู่ ทำเอาบรรยากาศในคืนนี้ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วต่อมาเนี่ยพ่อนางเอกก็เลยถามพระเอกกับพี่ชายนะครับเกี่ยวกับเรื่องบริษัทของเขา ซึ่งในตอนนี้พระเอกกับพี่ชายก็ตั้งใจจะขยายกิจการเพิ่ม ให้มีทั้งทัวร์ทางน้ำและก็ทัวร์ทางอากาศด้วย พี่ชายนางเอกเมื่อได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกประทับใจมากในวิสัยทัศน์ของพี่ชายพระเอก แล้วพี่ชายนางเอกเนี่ยก็พูดอวดเรื่องวงดนตรีอะแคปเปล่าของเขานะครับพอพูดจบเนี่ยก็โชว์พลังเสียงให้ทุกคนฟังทำเอาทุกคนบนโต๊ะถึงกับอึ้งไปเลย แถมยังชวนให้ทุกคนเนี่ยร้องเพลงไปกับเขาด้วย ทุกคนเนี่ยก็ไม่อยากจะให้เสียน้ำใจครับก็เลยต้องร้องตาม มันก็เลยทำให้งานเลี้ยงในคืนนั้นมีแต่ความประหลาดเกิดขึ้นนั่นเองและเมื่อทุกคนกลับไปแล้วนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็รีบเปิดเกมเล่นทันทีทำเอานางเอกของเราเนี่ยปี๊แตกอีกรอบทั้งคู่เนี่ยก็เลยทะเลาะกันครับแล้วพระเอกเนี่ยก็เลยบอกนางเอกไปนะครับว่า เขาทำงานเพื่อเธอและเขาก็เหนื่อยจากการทำงานมากเขาอยากจะมีเวลาส่วนตัวพักผ่อนบ้างแต่ว่านางเอกก็บอกพระเอกไปนะครับว่าพระเอกเนี่ยคิดถึงแต่ตัวเองไม่เคยสนใจความรู้สึกของเธอเลยพระเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าเธอเนี่ยจู้จี้ขี้บ่นเกินไปแล้วนะสุดท้ายนางเอกก็เลยหมดความอดทนครับเธอก็เลยบอกพระเอกไปนะครับว่าจะไม่ให้บ่นได้ยังไงแค่มะนาว12ลูกยังซื้อมาไม่ได้งั้นต่อไปก็ต่างคนต่างอยู่เลยแล้วกันเอ๊ะสรุปจะเลิกกันเพราะมะนาวใช่ไหมเนี่ยซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็เลยโทรไปหาเพื่อนครับเพื่อจะขอคำปรึกษาแล้วเพื่อนของเธอก็บอกนะครับว่าให้เธอนั้นใจเย็นๆแต่นางเอกก็ตั้งใจนะครับว่าเธอนั้นจะไม่สนใจพระเอกอีกต่อไปเพราะเธอเนี่ยต้องการให้เขาสำนึกแล้วก็กลับมาขอโทษเธอให้ได้ส่วนตัวพระเอกเนี่ยก็มาที่บาร์ของเพื่อนนะครับและเขาก็ได้เล่าเรื่องที่เขาทะเลาะกับนางเอกให้เพื่อนฟังแต่ว่าเพื่อนของพระเอกเนี่ยกลับใส่ไฟนะครับว่านางเอกเนี่ยต้องมีชู้แน่นอนเธอถึงทำแบบนี้กับพระเอกแต่ว่าพระเอกของเราก็ไม่ได้คิดแบบนั้นครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนของเขาก็ให้กุญแจห้องเอาไว้เผื่อว่าพระเอกเนี่ยไม่มีที่นอนแต่ว่าในคืนนั้นเนี่ยพระเอกก็กลับมานอนที่คอนโดนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเลือกจะไปนอนโซฟาส่วนนางเอกเนี่ยก็นอนอยู่ในห้องและพอเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่ก็ได้ออกไปทำงานและก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เรื่องการทะเลาะกันของทั้งคู่มันจะรู้ไปถึงคนรอบข้างหมดแล้วนะครับเจ้านายของนางเอกก็เลยสั่งให้นางเอกนั้นกลับไปพักที่บ้านแล้วค่อยกลับมาทำงานในวันพรุ่งนี้แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจขนาดนั้นแต่เมื่อเจ้านายสั่งมาแล้วเธอก็ต้องทำตามและเมื่อนางเอกกลับมาที่คอนโดนะครับก็พบว่าพระเอกเนี่ยซื้อโต๊ะพูลที่เขาอยากได้มานานเอามาตั้งไว้กลางห้องเลยครับแล้วก็กำลังเล่นกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนานซึ่งตอนนี้เองครับสงครามประสาทของพระเอกกับนางเอกก็ได้เริ่มขึ้นนางเอกเนี่ยได้โทรไปหาเพื่อนนะครับเพื่อขอคำปรึกษาแล้วเพื่อนของเธอก็ได้ตอบกลับมานะครับว่าอย่าทนกับสิ่งที่พระเอกทำอีกต่อไปมันก็เลยทำให้นางเอกนั้นจัดการเอาคืนพระเอกครับด้วยการเก็บเสื้อผ้าของเขาโยนออกจากห้องไปพร้อมกับแบ่งอาณาเขตในคอนโดโดยห้องนอนเนี่ยเป็นพื้นที่ของนางเอกส่วนห้องนั่งเล่นก็เป็นพื้นที่ของพระเอกนั่นเองต่อมาในคืนนั้นนางเอกก็ไปเล่นโบว์ลิ่งนะครับซึ่งพระเอกเนี่ยก็มาเช่นกันเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ทีมโบว์ลิ่งเดียวกันแต่นางเอกเนี่ยดันไม่ให้พระเอกเข้ามาเล่นด้วยซะอย่างนั้นครับและก็ยังให้ทุกคนเนี่ยโหวตพระเอกออกจากทีมด้วยพระเอกของเราก็เลยต้องออกจากทีมโบว์ลิ่งมาด้วยความเจ็บใจโดยที่เพื่อนของนางเอกก็เริ่มรู้สึกแล้วนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันชักจะบานปลายไปกันใหญ่แล้วจากนั้นพระเอกก็เลยไปหาพี่ชายครับและพี่ชายของเขาก็พาไปเที่ยวที่บาร์แห่งหนึ่งและก็เรียกหญิงมาให้พระเอกด้วยแต่พระเอกของเราก็ไม่ชอบสถานที่แบบนี้ครับและเขาก็ไม่ต้องการประชดนางเอกด้วยการอยู่กับผู้หญิงอื่นตามที่พี่ชายของเขาแนะนำเขานั้นก็เลยขอตัวกลับครับซึ่งเมื่อพระเอกกลับมาที่คอนโดเขาก็พบว่านางเอกกำลังนั่งวาดรูปอยู่ในห้องนั่งเล่นเขานั้นก็เลยบอกนางเอกนะครับว่าอย่าเข้ามาในพื้นที่ของเขาและตอนนี้ก็ถือว่าเขานั้นโสดแล้วเขาจะทำอะไรก็ได้ในพื้นที่ของเขาแล้วต่อมาทั้งสองคนก็เลยเริ่มทะเลาะกันอีกครั้งพระเอกเนี่ยก็เริ่มพานไปถึงครอบครัวนางเอกนะครับโดยบอกนะครับว่าพี่ชายของเธอเนี่ยร้องเพลงห่วยแตกสุดๆเขานั้นทนฟังแทบไม่ได้และถ้าเขาได้ฟังพี่ชายเธอร้องเพลงอีกครั้งเขาจะผูกคอตายด้วยไหมขัดฟันเอ๊ะอย่างนี้ก็ได้เหรอนางเอกเนี่ยก็เลยโกรธพระเอกมากครับแล้วก็หนีเข้าไปในห้องนอน จากนั้นในเช้าวันต่อมานะครับขณะที่พระเอกกำลังหลับอยู่ เขานั้นก็ได้ยินเสียงเพลงดังมาจากห้องนอนครับเขานั้นก็เลยตื่นมาด้วยความหงุดหงิด แล้วก็เดินไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น พอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยก็พบว่าเป็นพี่ชายของนางเอกกำลังร้องเพลงร่วมกับคนในวง ซึ่งมันเนี่ยก็เสียงดังมากทำเอาพระเอกของเราเนี่ยนอนไม่หลับเลยทีเดียว และเมื่อพี่ชายนางเอกเห็นพระเอกนะครับเขาก็เลยบอกนะครับว่าแกไม่มีสิทธิ์เข้ามาในห้องนอนของนางเอก แต่ถ้าจะมาร่วมร้องเพลงก็ยินดีนะซึ่งมันทำให้พระเอกของเราเนี่ยหงุดหงิดแล้วก็โมโหมากครับ ก็เลยไล่ให้พวกพี่ชายของนางเอกเนี่ยออกไป โดยการแย่งอุปกรณ์ร้องเพลงของเขามา แล้วก็ขู่นะครับว่าถ้าไม่ออกไปมันจะต้องพังคามือเขาแน่ๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพระเอกก็โดนพี่ชายนางเอกซ้อมซ้ำหมอบไปเลยทีเดียว โถ นึกว่าจะเก่ง และเมื่อนางเอกกลับมาที่คอนโดนะครับ พระเอกก็เลยถามนะครับว่าทำไมถึงทำแบบนี้ นางเอกเนี่ยก็ทำเป็นไก่ไม่รู้เรื่องครับแถมยังสมน้ำหน้าพระเอกด้วยนะครับที่เขานั้นโดนพี่ชายเธอซ้อม และทั้งคู่เนี่ยก็เลยเริ่มเถียงกันอีกครั้ง จนนางเอกเนี่ยก็รำคาญพระเอกครับ เธอเนี่ยก็เลยบอกไปนะครับว่าคืนนี้ที่จะมีนัดเล่นเกมกับเพื่อนๆ ให้ยกเลิกด้วย แต่พระเอกของเราก็ไม่ยอมครับ เขานั้นจะให้เพื่อนๆของเขามาตามปกติ แถมยังบอกให้นางเอกไปเตรียมอาหารให้ทุกคนด้วย แต่ว่านางเอกของเราก็ปฏิเสธไป แล้วก็บอกพระเอกไปนะครับว่าจัดการเอาเองละกัน ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็เลยไปซื้อขนมมาเลี้ยงทุกคนนะครับ แถมยังไม่จัดบ้านอีกด้วย และเมื่อทุกคนมาที่คอนโดพวกเขาก็เริ่มเล่นเกมกัน ซึ่งมันก็เป็นการเล่นเกมวาดภาพทายคำครับ และพระเอกกับนางเอกก็เริ่มทะเลาะกันอีก เพราะว่าพระเอกเนี่ยหาว่านางเอกนั้นวาดภาพไม่ได้เรื่อง และพอทะเลาะกันจบเพื่อนของเขาที่เป็นนายหน้าอสังหา ก็ได้แนะนำนะครับว่าให้ขายคอนโดทิ้งไปซะ พอขายได้เนี่ยก็แบ่งเงินกันคนละครึ่ง แล้วก็แยกทางกันไปเลย เพราะดูเหมือนว่าปัญหานั้นจะรุนแรงเหลือเกิน และนี่ก็คงเป็นวิธีการที่ดีที่สุด ซึ่งพระเอกกับนางเอกก็ตกลงนะครับ แล้วก็ยอมจะขายคอนโดที่พวกเขานั้นซื้อมาด้วยกันจากนั้นวันต่อมานางเอกก็ไปทำงานตามปกตินะครับ แต่ว่าเจ้านายของเธอก็เห็นว่าเธอยังจัดการปัญหาไม่ได้ เจ้านายนางเอกก็เลยแนะนำนะครับว่าให้เธอเนี่ยไปร้านเสริมสวย แล้วก็จัดการแว็กขนหมออ้อยให้สวยงาม เพื่อให้พระเอกเนี่ยรู้สึกเสียดาย นางเอกเมื่อได้ยินดังนั้นก็เลยทำตามครับ และเมื่อเธอจัดการตัวเองเรียบร้อยแล้ว เธอก็กลับมาที่คอนโด พร้อมกับโชว์เรือนร่างของเธอให้พระเอกเห็น เมื่อพระเอกเห็นแบบนั้นก็ตะลึงตาค้างไปเลย แถมนางเอกเนี่ยก็ยังนัดเดทผู้ชายอื่นอีกด้วย เพื่อจะหวังให้พระเอกนั้นหึงเธอให้ได้ และเมื่อผู้ชายที่นางเอกนัดมาถึงนะครับ แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชายท่าทางเนิร์ดๆแต่มันก็ทำให้พระเอกของเราเนี่ยรู้สึกหึงนางเอกขึ้นมาได้เหมือนกัน ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็ได้ไปดินเนอร์กับเขาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนางเอกก็หาทางหนีเขามาจนได้ แล้วก็บอกกับเพื่อนเธอนะครับว่าผู้ชายคนนี้ที่เพื่อนเธอแนะนำมา มันยังไม่ work เพราะว่าพระเอกเนี่ยไม่น่าจะหึงเท่าไหร่ เธอนั้นต้องการหาผู้ชายที่ดูดีมากๆ เพื่อจะให้พระเอกเนี่ยหึงเธอที่สุดให้ได้ และจากนั้นวันต่อมาพระเอกก็ได้ไปที่บริษัทของเขาครับ และก็ได้นั่งคุยเรื่องเมื่อคืนกับพี่ชาย แต่ว่าพี่ชายอีกคนนึงก็เข้ามาโวยวายนะครับว่าพระเอกเนี่ยไม่ยอมทำรายงานทัวร์ส่งให้เขาสักทีทำให้เขานั้นไม่สามารถทำงานต่อได้ แต่ว่าพระเอกก็ตอบกลับไปนะครับว่าเขาไม่อยากจะทำเรื่องงี่เง่าแบบนั้น มันทำให้พี่ชายของเขาเนี่ยโกรธมากครับ ซึ่งเหมือนว่าเราเนี่ยจะรู้ปัญหาแล้วนะครับในตอนนี้ว่าการที่นางเอกกับพระเอกนั้นทะเลาะกัน มันก็เป็นเพราะนิสัยของพระเอกนั่นเองครับที่เขาเนี่ยเอาแต่ใจไม่สนใจคนอื่น สนใจแต่เรื่องที่เขาอยากจะทำเพียงเท่านั้น และต่อมานางเอกก็ได้นัดผู้ชายคนใหม่มาที่คอนโดครับคราวนี้เนี่ยเป็นหนุ่มหล่อรูปร่างดีเลยทีเดียวและเมื่อเขามาถึงนางเอกก็ให้เขาเนี่ยรอเธอแต่งตัวแป๊บหนึ่งซึ่งในขณะนั้นเองพระเอกก็กำลังเล่นเกมอยู่และเมื่อผู้ชายคนนั้นเห็นพระเอกเล่นเกมคนเดียวเขาเนี่ยก็เลยเข้าไปขอเล่นด้วยซะอย่างนั้นและพอนางเอกแต่งตัวเสร็จแล้วเธอก็เห็นนะครับว่าผู้ชายคนนั้นกับพระเอกกำลังเล่นเกมอยู่ด้วยกันอย่างเมามันขนาดที่ว่าผมขอเล่นเกมก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปกินข้าวกันนะและเมื่อเขาเล่นเกมเสร็จนะครับเขาก็ได้พานางเอกออกไปเดทซึ่งในระหว่างที่นั่งรถกันอยู่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็พูดนะครับว่าเขาประทับใจในตัวพระเอกมากมันทำให้นางเอกถึงกับเซ็งเลยทีเดียวครับแล้วจากนั้นเนี่ยเธอก็เลยขอตัวลงจากรถและก็บอกลาเขาทันทีตัดภาพกลับมาที่พระเอกนะครับเมื่อนางเอกออกจากห้องไปแล้วเขาก็รู้สึกหึงขึ้นมาเพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ดูเป็นคนหน้าตาดีเธออาจจะหลงรักเขาจริงๆก็ได้เขาก็เลยรู้สึกแย่มากครับจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยโทรหาพี่ชายแล้วก็บอกให้เรียกผู้หญิงมาที่คอนโดของเขาให้หน่อยซึ่งในขณะเดียวกันเองเมื่อนางเอกไม่ได้ไปกับผู้ชายคนนั้นแล้วเธอเนี่ยก็แวะมาหาเพื่อนครับและก็ได้นั่งพูดคุยกันโดยเธอก็คิดนะครับว่าแผนของเธอน่าจะสำเร็จแล้วพระเอกน่าจะหึงเธอบ้างแล้วและเธอเนี่ยก็เลยกลับมาที่คอนโดแต่เมื่อกลับมาแล้วเนี่ยก็แจ็คพอตเลยครับเธอเนี่ยพบว่ามีผู้หญิงหลายคนกำลังปาร์ตี้กันอยู่ในห้องเธอก็เลยรู้สึกแย่กับสิ่งที่พระเอกนั้นทำมากและเธอนั้นก็เดินเข้าห้องนอนไปโดยที่ไม่ได้พูดอะไรกับพระเอกเลยสักคำเดียวซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไม่สามารถแก้ไขได้แล้วจริงๆนะครับและจากนั้นวันต่อมานะครับนางเอกก็ได้รับโทรศัพท์นะครับว่าคอนโดของเธอกับพระเอกเนี่ยขายได้แล้วและพวกเธอนั้นต้องย้ายออกในอีก2อาทิตย์ข้างหน้าเธอนั้นก็เลยมาบอกกับพระเอกครับแต่ว่าพระเอกเนี่ยก็นอนหลับอยู่เธอก็เลยเขียนใส่กระดาษโน้ตเอาไว้และเมื่อพระเอกนั้นตื่นขึ้นมาอ่านกระดาษโน้ตเขาก็รู้สึกใจหายขึ้นมาทันทีครับเพราะว่าถ้าเกิดขายคอนโดไปแล้วมันก็เหมือนกับว่าพระเอกกับนางเอกได้เลิกขาดกัน 100% นั่นเองครับต่อมาในวันหนึ่งนะครับเมื่อนางเอกมาทำงานก็มีเศรษฐีคนหนึ่งมาซื้องานศิลปะในร้านของเธอและเขาเนี่ยก็พยายามจะจีบเธอด้วยครับแต่ว่าเธอเนี่ยกลับบอกไปนะครับว่าเธอเนี่ยมีแฟนแล้วเพราะว่าเธอนั้นก็ยังหวังลึกๆนะครับว่าพระเอกนั้นจะมาขอคืนดีและเมื่อนางเอกกลับมาที่คอนโดนะครับเธอก็ได้พบกับพระเอกเธอก็เลยบอกให้พระเอกนั้นเก็บของภายใน2อาทิตย์เพื่อเตรียมตัวจะย้ายออกและนางเอกก็ได้ชวนพระเอกไปดูคอนเสิร์ตที่เธอได้ตั๋วมา2ใบครับซึ่งเธอเนี่ยก็หวังนะครับว่ามันจะสามารถช่วยให้ความสัมพันธ์ของเธอกับเขากลับมาดีได้เหมือนเดิมและพระเอกก็ตอบตกลงที่จะไปแต่พอถึงวันจริงแล้วพระเอกดันไม่มาตามนัดซะอย่างนั้นครับปล่อยให้นางเอกนั้นรอเก้ออยู่คนเดียวนางเอกเนี่ยก็เสียใจมากครับที่เธอเนี่ยคิดไปเองคนเดียวว่าเธอและเขาจะสามารถกลับมารักกันได้ซึ่งในเวลาต่อมาพระเอกก็ได้เข้ามาขอโทษนางเอกนะครับแต่ว่านางเอกนั้นก็ไม่ยอมรับคำขอโทษและเธอก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจและก็ขอให้พระเอกเนี่ยออกจากห้องไปพระเอกเนี่ยก็รู้สึกแย่มากครับที่เขาได้ทำให้นางเอกเสียใจเขาก็เลยมานั่งปรับทุกข์ที่บาร์ของเพื่อนและเพื่อนเขาก็ได้บอกพระเอกนะครับว่ามันเป็นเพราะพระเอกเนี่ยไม่ยอมเปิดใจให้กับนางเอกทั้งที่เธอเนี่ยพยายามจะขอกลับมาคืนดีตลอดเวลาแต่พระเอกก็ยังคงมองในมุมของตัวเองเพียงแค่ด้านเดียวซึ่งนั่นเองครับมันทำให้พระเอกของเราเนี่ยคิดได้นะครับว่าเขานั้นได้ทำผิดกับเธอไปแล้ว จากนั้นเช้าวันต่อมานะครับนางเอกก็ได้ไปขอลาออกกับเจ้านายเพราะว่าเธอต้องการจะเดินทางไปท่องเที่ยวตามความฝันแต่ว่าเจ้านายของนางเอกก็ไม่อยากให้เธอลาออกครับเธอนั้นก็เลยบอกกับนางเอกนะครับว่าให้นางเอกเนี่ยไปเที่ยวพักผ่อนให้เต็มที่และถ้าพร้อมเมื่อไรค่อยกลับมาทำงานก็ได้ซึ่งต่อมาในคืนนั้นนะครับพระเอกก็อยากจะพูดคุยกับนางเอกครับเขานั้นก็เลยจัดห้องอย่างสวยงามและก็จัดเตรียมอาหารไว้อย่างดีเพื่อที่จะกินข้าวด้วยกันกับนางเอกแต่เขาก็ดันพบนะครับว่านางเอกเนี่ยกลับมาพร้อมผู้ชายอีกคนนึงเขานั้นก็เลยขอคุยกับนางเอกเพียง2คนครับแล้วก็ให้ผู้ชายที่มาด้วยกับนางเอกไปรอข้างนอกก่อนซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ขอโทษนางเอกครับและเขาก็บอกกับเธอนะครับว่าเธอนั้นเป็นคนที่เขารักมากที่สุดและหลังจากนี้ไปเขาจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนางเอกเนี่ยก็ดีใจนะครับที่พระเอกพูดแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเธอกลับรู้สึกไม่เหมือนเดิมเธอคิดว่าตอนนี้มันสายเกินไปแล้วพระเอกของเราเมื่อได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจครับแต่เขานั้นก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของนางเอกเขาก็เลยขอตัวไปข้างนอกและก็ปล่อยให้นางเอกอยู่กับผู้ชายคนใหม่คนนั้นซึ่งความจริงแล้วพระเอกของเราเนี่ยเข้าใจผิดนะครับนางเอกเนี่ยไม่ได้มากับผู้ชายคนใหม่แต่ว่าเขานั้นมาเพื่อซื้องานศิลปะที่อยู่ในคอนโดของนางเอกนั่นเองครับจากนั้นพระเอกก็เลยไปหาเพื่อนของเขาที่บาร์นะครับและก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นและพอกลับมาที่คอนโดเขาก็เห็นนางเอกนั้นกำลังหลับอยู่เขานั้นก็เลยไปที่บริษัทของเขาครับแล้วก็นั่งคิดทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดและเขาก็คิดได้นะครับว่ามันเป็นเพราะว่าเขานั้นสนใจแต่เรื่องของตัวเองไม่เคยคิดถึงมุมมองของคนอื่นเลยสักครั้งเขานั้นก็เลยคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นมาใหม่ครับโดยเริ่มจากการเขียนรายงานทัวร์ให้กับพี่ชายและเมื่อพี่ชายของเขามาเห็นเขาก็รู้สึกดีใจมากครับที่พระเอกนั้นคิดได้และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้มาที่คอนโดครับที่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นห้องที่ว่างเปล่านางเอกก็ได้บอกพระเอกนะครับว่ามีอะไรหลายอย่างที่เธอไม่อยากให้เป็นแบบนี้เวลาเธอเห็นที่ว่างมันทำให้เธอเนี่ยคิดได้ว่าถ้าเกิดไม่มีโต๊ะกาแฟหรือว่าไม่มีเตียงนอนมันคงจะมีพื้นที่สำหรับวางโต๊ะพูลของคุณได้พอดีพระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มออกมาครับและในตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนก็ได้ปรับความเข้าใจกันแต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยได้จบลงไปแล้วซึ่งพระเอกก็ได้ขอให้นางเอกนั้นเดินทางอย่างปลอดภัยและทั้งสองคนก็ได้ล่ำลากันจากนั้นเวลาเนี่ยก็ผ่านไปหลายเดือนนะครับบริษัทของพระเอกก็ได้จัดทัวร์ทางน้ำได้สำเร็จนับว่าเป็นอีกก้าวที่สำคัญของเขาและพี่ชายเลยทีเดียวและในตอนนี้นางเอกก็ได้กลับมาแล้วด้วยพระเอกเนี่ยก็ได้เจอกับเธออีกครั้งโดยบังเอิญระหว่างที่เขานั้นเพิ่งซื้อของเสร็จทั้งสองคนก็เลยได้พูดคุยกันด้วยความคิดถึงครับแล้วจากนั้นพระเอกก็เลยถามนางเอกนะครับถึงเรื่องเที่ยวของเธอว่าเป็นยังไงบ้างนางเอกก็บอกนะครับว่ามันดีนะมันทำให้ชีวิตของเธอนั้นสนุกและก็มีความสุขมากๆแล้วนางเอกก็บอกกับพระเอกนะครับว่าฉันจะไปนั่งเรือทัวร์ของคุณด้วยนะแล้วจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ต่างยิ้มให้กันครับแล้วนางเอกก็ยังบอกอีกนะครับว่าเรายังมีเรื่องที่ต้องคุยกันอีกเยอะเลยก่อนทั้งคู่นั้นจะเดินแยกกันไปแต่ว่าในระหว่างทางที่เดินไปครับนางเอกเนี่ยก็ได้หันมาหาพระเอกพร้อมกับยิ้มอย่างมีความสุขส่วนพระเอกเองก็หันไปหาเธอครับพร้อมกับขยิบตาให้เธอด้วยแล้วหลังจากนั้นต่างคนก็ต่างเดินไปแต่ว่าการจากลาในครั้งนี้ในใจของทั้งคู่เนี่ยก็พร้อมจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่และก็ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอีกครั้งแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ความสัมพันธ์ของสามีภรรยาเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับ ซึ่งต้องอาศัยความเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย โดยเราจะต้องไม่มองเพียงแค่มุมของเราเพียงคนเดียว ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วย ชีวิตคู่เนี่ยถึงจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจริงไหมครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ดูจบแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละ1ดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ